สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำนะคะ หรือว่าซังวาคาเฟ่นะคะ เป็นสถานที่ในอำเภอเชียงของนะคะที่นิยมมากันค่ะ เชิญ
พิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำ หรือซังวาคาเฟ่ ข้อมูลของพิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำ จากสิบสองปันนามาสู่ศรีดอนชัย กับศิลปะลวดลายผืนผ้าที่มีค่าดุจทองคำ ชาวไทลื้อ บ้านศรีดอนชัย อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ที่ถูกเก็บรวบรวมไว้พิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำ ของคุณสุริยา วงศ์ชัย ลูกหลานไทลื้อรุ่นปัจจุบันที่จัดสรรพิพิธภัณฑ์หลังนี้ขึ้นมา เพื่อเก็บรักษาผืนผ้าไทลื้อไว้สืบทอดให้เป็นมรดกของลูกหลานสืบต่อไป ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ 54/1 หมู่ 14 ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย พิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำหรือซังวาคาเฟ่ ยังมีการเปิดบริการให้เข้าชมประวัติความเป็นมาของชาวไทลื้อ ที่นี่ยังได้เปิดให้บริการคาเฟ่เล็กๆ ได้ชมวิวตามธรรมชาติ เจ้า นี่ก็ได้จบลงไปแล้ว ก๋านนำเสนอพิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำ หรือซังวาคาเฟ่ นี่ก็เป๋นอีกนึ่งคาเฟ่ในอำเภอเจียงของ จังหวัดเจียงฮายนะเจ้า ฝากตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า